มาแล้วมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ที่กำลังรับชมช่องพี่วุฒิ story พาพี่น้องมาดูที่เลขเด็ดที่สนใจแนวทางตัวเลข
มันลงใหม่ไง
ประจำงวดนี้ ตามแนวทางเลข หลายอาจารย์หลายสำนัก คำเตือนทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ โค้งสุดท้าย สิบสอง สำนัก สั่งเลขเดียวจัดไปแค่แนวทางครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่วุฒิ story เมื่อนี้มีแนวทางดีๆมาฝากพี่น้องครับ โค้งสุดท้าย สิบสอง สำนักดังสัตว์ สั่งเลขเดียวจัดไปแค่แนวทางครับ
แต่พูดถึงว่า ลองลองไล่เขาไป
ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่ได้บังคับครับ
เพราะว่านี่บ่มีผู้ได้แขกไง เห็นไอ้ที่มันว่าไปคือกันจังซี้นะ แต่ก็บ่รู้ว่าเพราะว่ามื้อนั้นเขาบอกเราตรวจเทื่อเดียวบ่รู้ว่าเราสิไปตรวจซ้ำหรือว่าจั่งใดบ่รู้หรือว่าสาธารณสุขบอกเราจั่งใด
โค้งสุดท้ายฟันแน่นๆครับ แน่นๆ สี่ห้าเจ็ด
อาบน้ำแล้วติ
ห้าเจ็ดสี่ แปดเจ็ดห้า ห้าหกเจ็ดครับ หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก็มีแค่ได้แขกนั่นล่ะตัวเจ้าของก็เข้าหมดอยู่ ก็นั่งข้างหลังนั่นล่ะเจ้าของก็นั่งกลางนั่นแหละท่อน้อยๆเบียดเข้าเบียดเข้ามันก็เล็กลงเล็กลงน้อยลงน้อยลง เอา
พาพี่น้องที่น่าสนใจแนวทางเลขเด็ดๆตัวเลขที่น่าสนใจตามต่อหลา
ป้าก็มานั่งได้ดอกแคทน่ะหือมันยากมัน
แล้วแต่พี่น้องด้วยครับเด้ผมก็ว่ามัน
มันเป็นยาก
โค้งสุดท้าย สิบสอง สำนักดังสั่งเลขเดียว จัดไป พี่น้องที่กำลังรับชมช่องพี่วุฒิ story ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม พาพี่น้อง ที่เลขเด็ด ที่น่าสนใจ แนวทางตัวเลข ประจำงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องผม โค้งสุดท้าย สิบสอง สำนักรอชุดสรุป คืนนี้ครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณนะครับ คลิปหน้าติดตามตอนต่อไป ตอนชุดสรุปครับ